ค่ะ กราบสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ก็สิมีปัญหาเรื่องแอดไลน์ของพ่อตาทองสุขบ่ติดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แล้วก็ละแอดไลน์บ่ได้เนาะค่ะ เป็นสาเหตุหยังเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดก็สิพาไปสัมภาษณ์ลูกสะใภ้พ่อตาทองสุขพร้อมเนาะค่ะ ว่าเป็นจั่งใดคือแอดไลน์ VIP บ่ติด หรือว่าไลน์มันเต็ม หรือว่าจั่งใดเนาะค่ะ แอดก็สิไปตามถามข่าวให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ ว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะ เป็นหยังค่อยเข้ากลุ่ม VIP บ่ได้เนาะค่ะ แอดก็สิไปติดตามถามข่าวให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมาใหม่เนาะค่ะ ก็อย่าลืมนะคะเด้อ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะคะพี่น้องค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะ ซึ่งมื้อนี้เนาะค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์สายไหม้ค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าสิเป็นในด้านส่งสลิปมาแล้ว ส่งเงินมาแล้ว แต่ว่าแอดไลน์บ่ได้ แล้วก็ติดต่อบ่ได้ว่าเป็นเพราะสาเหตุหยังเนาะค่ะ แอดก็สิพาเข้าไปถามรายละเอียดเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ว่าเป็นหยังค่อยเข้ากลุ่ม VIP บ่ได้ แล้วก็เป็นหยังค่อยติดต่อบ่ได้ ว่าไลน์ของพ่อตาทองสุขเฮานี่มีปัญหาทางด้านใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็สิไปติดตามถามข่าวให้พี่น้องเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ให้ว่าแอดนี่สายไหม้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ารับแฟนคลับของอีพ่อตาทองสุขเฮาเนาะค่ะเนาะ แฟนคลับของพ่อตาทองสุขนี่สิมีปัญหาเรื่องโอนเงินมาแล้ว แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีพ่อตาแล้ว แต่ว่าเข้ากลุ่มไลน์บ่ได้ เข้าไลน์กลุ่ม VIP บ่ได้เนาะค่ะ VIP ไม่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ว่ามันเป็นนำสาเหตุหยังเนาะค่ะ แอดก็สิพาพี่น้องไปติดตามถามข่าวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะเนาะค่ะ พี่น้องแฟนคลับทุกๆ ท่านก็ตั้งตารอเนาะค่ะ ตั้งตารอตัวเลขเด็ดๆ จากพ่อตาทองสุขเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พ่อตาบอกได้แท้แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดก็สิได้โชคได้หมานใส่ปีใหม่นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ บัดนี้สำหรับพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ ที่ได้โอนเงินไปทางพ่อตาแล้วเนาะค่ะ แล้วก็เข้าไลน์กลุ่มยังบ่ได้เนาะค่ะ ก็จั่งใดก็ให้ใจเย็นๆ จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเนื่องจากลูกสะใภ้พ่อตาทองสุขเพิ่นก็สิคายากลูกน้อยนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เฮ็ดไลน์ผู้เดียวเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่มีผู้ใดไปซอยเพิ่นเฮ็ดเนาะ มันก็สิช้าแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ให้ใจเย็นๆ ไว้เนาะค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องป้องปายท่านใด บางท่านว่าโอนเงินมาแล้วเป็นหยังค่อยเข้าไลน์บ่ได้ คือโทรบ่ติด หรือว่า มีปัญหาจังใดเนาะค่ะพี่น้องก็ให้ใจเย็นๆจักหน่อยนึงเนาะค่ะขอเวลาเพิ่นเพิ่นก็สิคอยตอบคอยหยังมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะค่ะอาจสิถึงคิวเฮาก็สิช้าแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าแฟนคลับทั่วประเทศเนาะค่ะพี่น้องรู้สึกว่าสิรอคิวหลายคักเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแฟนคลับของพ่อตาทองสุขเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นประเทศนอกประเทศไทยเนาะค่ะมันหลายพี่น้องค่ะรอคิวจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะบัดนี้แอดก็สิพาไปหาพ่อตาทองสุขพร้อมๆกันเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเฮามาไปหาพ่อตากันเลยค่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้แอดมินแจ้งเนี่ยเป็นหยังคือแอดไลน์ VIP คือแอดเข้ามาบ่ได้เกิดจากสาเหตุหยังเดี๋ยวให้แอดมินแจ้งซะก่อนสิสัมภาษณ์พ่อตาทองสุข
ขอโทษได้หลายๆด้วยค่ะ แอดไลน์เก่ามันเต็มนะคะพอดีเปิดแอดใหม่เด้อค่ะ ลูกเพจที่ส่งเงินกับสลิปมาให้แอดไลน์ของมาเบอร์นี้เด้อจ้าเด้อแต่ก็ ทักเข้ามาใหม่เด้อค่ะเดี๋ยวดึงเข้าใหม่ค่ะ เพจแรกเต็มค่ะ
โอ้เปลี่ยน
ไลน์
ไล่กลุ่มแรกเต็ม
ไลน์แรก เต็มจ้า
บัดนี้ก็เลยเฮ็ดกลุ่มไล่ใหม่มา
จ้าให้กลุ่มไลน์ใหม่ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มไล่เก่านี่ก็ยังสามารถส่งตัวเลขได้คือเก่า
ส่งคือเก่าค่ะ
แต่ว่าผู้ที่แอดเข้ามาใหม่นี่ต้องมาไล่ใหม่
จ้า
โอเค
ลายใหม่ค่ะ แล้วลูกเพจผู้ใดที่ส่งสลิปมาแล้วนะส่งเงินมาแล้วนะคะ ให้แจ้งมาไล่ใหม่เห็นไหมนะคะ
โอ้ลูก หมายถึงว่า ผู้ใดที่โอนในเงินที่เข้ากลุ่มมาแล้วโอนเงินทำบุญกับคุณตามาแล้วเนี่ย
โอนเงินทำบุญ จ้า จ้า
อยากเข้ากลุ่มเนี่ย ที่ว่าโอนเงินมาแล้วนี่คือต้องมาแอดเข้าไล่ใหม่เพราะว่าไล่เก่ามันเตรียมมันเข้าบ่ได้แล้ว
ค่ะค่ะ
ต้องมาเข้าไล่ใหม่เนาะ
ค่ะค่ะ
โอ้เบอร์หยังล่ะบัดนี้
เบอร์นี้ค่ะเดี๋ยวนะคะโชว์ค่ะ
มาเดี๋ยวโชว์เบอร์ให้
ค่ะ จ้าโชว์เบอร์ให้
เบอร์ใต้หรือเบอร์เทิงนี่
เบอร์สีแดงค่ะ
เบอร์สีแดงเนาะ
จ้าจ้า
เอา
0985374458ค่ะ
เอาบัดนี้เฮามาเว้าเรื่องเลขเนาะพอเนาะบัดนี้เนาะ
แล้วฝากวัน
ก็
ทำบุญโรงเรียนค่ะ
โอ้ฝากสมุดโรงเรียนเอาเชิญครับเชิญเว้าเลยฮะ
ค่ะ เริ่มทำบุญโรงเรียนนี่จะเริ่มวันพุธนะคะจะเข้าไปโรงเรียนวันพุธค่ะทำบุญค่ะพุธที่จะถึงนี้อีกวันสองวันนี้ค่ะ
กัน
จะเริ่ม9 โมงเช้าค่ะค่ะป้าโรงเรียนเล็กหน่อย
ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญร่วมกับคุณตากะ
จ้า
เรียนเชิญ
จ้าเรียนเชิญเลยค่ะวันพุธที่จะถึงนี้ค่ะ
ครับผม ทำบุญกับโรงเรียนธุรกันดารเนาะ
จ้า
บัดนี้ว่าเพื่อนตัวเลขเนี่ยสิปล่อยใน VIP มื้อใดล่ะก็สิปล่อย
เมื่อได้ VIP ตอนเย็นค่ะ
ตอนเย็นวันนี้เนาะ
จากของวันนี้ค่ะปล่อย
เย็นวันนี้เริ่มปล่อยเลย
เริ่มปล่อยเลยค่ะว่าจะปล่อยหมูว่าโทรศัพท์มันเด้งกลับค่ะปล่อยมาได้
โทรศัพท์มันห่างนะครับ
โทรศัพท์มันห้างค่ะใครบริจาคได้เลยค่ะ
โทรศัพท์มันห่างเลย
จับมัน
เอาง่ายๆว่าสรุปว่าตอนนี้เนี่ย โทรศัพท์เครื่องใหม่พร้อมแล้วที่ทำการ
จ้า
แต่ว่าเครื่องเก่าก็ยังสามารถส่งตัวเลขให้ได้คือเก่า
ส่งตัวเลขกลุ่มเก่าเลยจ้า
ผู้ที่โอนเงินมาแล้วก็คือ ขอรบกวนให้ add มาเบอร์ใหม่เนี่ยเบอร์ที่อยู่ด้านหน้านี้ add มาเบอร์ใหม่เดี๋ยวสิดึงเข้ากลุ่มซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่4กลุ่มแล้วตอนนี้ก็ได้เนาะ4กลุ่มนี่กลุ่มที่4เนี่ยให้ add กลับมาใหม่ที่ผู้ใดยังบ่ได้ add ผู้ใด add แล้วยังไม่ add อีกเด้อครับเด้อมันสิเต็ม ผู้ใดได้ add แล้วก็คืออยู่ในเก่าเนี่ยก็ส่งให้คือเก่าแต่ผู้ยังที่โอนเงินมาแล้วยังบ่ทัน ได้มีการตอบรับใดๆนี่ก็คือ add มาเบอร์ใหม่คือเบอร์นี้ด้านหน้านี่เนาะ สิปล่อยตัวเลข
มาแล้ว
ในไลน์นี่ก็คือมือแรกนี่สิปล่อย VIP
ไปเดี๋ยวนี้แหละ
เนี่ย
มาแล้วหรอ
ปล่อยมือแรงค่ะปล่อยมือแรงค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
จะปล่อยลงกลุ่ม VIP ตอนเย็นนะคะ จ้า
โอ
แต่ใน
้
YouTube ปล่อยวันที่29ค่ะให้ทุกคนวันที่ 29จ้า
โอเคครับโอเคเนาะ
อันที่ลงกันควันที่ว่าเลขงานบ่แม่นเด้อค่ะเด้ออย่าไปโจมตีเพิ่นหลาย
เอาผู้ใดลงในที่นี่
รีบตอนแอดแน่ ค่ะลงมาเลขตาพอท้องสุกกันสินะ
โอ้คันในกรณีที่มีคนมาลงว่าเลขตาทองสุขบ่แม่น
จ้า
เป็นของปลอม
จ้า
เป็นของปลอม
เป็นของปลอมตาทองสุขสิปล่อยคือใน VIP เท่านั้นแล้วก็
จ้า
วันที่29เท่านั้น
จ้า
สำหรับ YouTube เนาะ
จ้า
โอเคชัดเจนครับ
เข้าใจบ่
ใช่หมดนะ
ใส่ก่อนว่า
เข้าใจบ่ว่าสิ
เข้าใจ
ไอ้พันเอาไม่เห็นหน่วยได้อีกอะใช่กล้องไหม
แล้ว ใช่ล่ะโอ้ใส่กล้องนี้น้ำสิ
ทุกไปปล่อยเลยเป็นของปลอม
ครับผม
ของปลอมนี่ไปเสียมัน นี่ดีกว่าของปลอม
ของตาทองสุขต้องตาทองสุข 1,000,000% นี่ต้องของแท้
ของแท้ เนี่ยเบื้องหน้านี่เบื้องหน้านี่
อืม
โอ้
อืม
หน้ารอๆนี่สิ
สำคัญ
อืม
แล้วรอนี่ หน้าผู้เฒ่า
อืม
ตัว จะปล่อยเรื่องเนี่ยผู้กล้าไม่ได้ปล่อยเสีย
ไอ้พันบ่เห็นตัวเลข
ไม่ได้เป็นของปลอม
อืม
เฮ็ดให้ยายในได้ยายเฮ็ดบ่เป็น
อย่าเด้อ
ครับ
เฮ็ดเข้ากลุ่มอ่ะ
อืมครับผม
การไม่เห็นหน้าผู้กล้าจะปล่อยเรียก
อ่า
อ่านวันนั้นให้ตังค์ขอโทษ
เสีย
แต่ว่า
สาย
บอกพระมันไฟเห็นเป็นของจริง
เฮ็ดบ่เป็นแต่ว่ามา
อ่าอีแม่ก็อยากเสียเงิน199น้ำหมูคือกัน
เสียอยู่จ้ะ
<laughs>
แต่ว่าบ่เคยถือน้ำรถจักเทียดอกแต่ว่ามา
เอางวดนี้ล่ะสิถือ
เขาก็มา
เบิ่งตลอดแต่ว่าบ่เคยถือ มันซื้อบ่ได้งวดที่แล้วนั่น
งวดนี้ล่ะว่าสิถือเนาะพ่อเนาะ
ไปเอา385 โอ้853
อืม
เฮ้ย
835
เราไปช่วยเจ้ามันไกลไปแล้วยังมาบอกเรื่องอดีตเอาไม่นี่นะ
นี่ละจังว่าสิมาขอใหม่นี่ล่ะ
เอาไม่นี่เอางวดหน้านี่นะมันจะจ้ากัน
เว้าพื้นก้มตัวเจ้าของซื่อๆดอก
งวดเก่าก็พามาแล้ว เจอมาทุกงวดเนี่ยงวดที่มาเขาโสกันมันจะถึงอะไรด้วยเนี่ย
แม่นแม่นแม่นจังว่าใจ
เขาก็อ้างเคยคือกัน
มา
มันก็บอกว่าถือก็ได้ลงหัวหลงไปเลยหัวจะเอาไม้เสาะดากก็เอาที่หัวสุก
ชั่วกับบ่ขาดดอก
เดี๋ยวมาตัวเด้อ
ครับ
อะไรสนิทพอเราเล่นซิเด้อ
ครับอีพ่อเราเอาเหรียญซื่อๆดอกงวดนี้มั่นใจหลายปานใดพ่องวดนี้
แล้วที่สมบูรณ์น้ำประจำเรื่อง
นี่
บอกเพิ่นประวัติเลขสี่งวด กี่งวดเดียว บอกเพิ่น
ครับ
ประวัติเลข บอกเพิ่น
ครับ
ประวัติเลข46แล้วผิดงวดเดียวบอกเพิ่น
จักงวดก็พอ
46งวดผิดงวดเดียว
46งวด
ผิดงวดเดียว
ผิดงวดเดียว
เออ
แม่นบ่
เออ
มันบอกเลข46บอกว่าแม่นมันบ่
บ่แม่น
มันบอกเลข46
ประวัติเลขประวัติเลขบอกไป
ครับประวัติเลขงวดนี้สิปล่อย46งวดผิดงวดเดียว
ผิดงวดเดียว
โอ้
มันผิดเลย
ครับ
ตัวนั้นสิหมดเลยสร้างเป็นบ่
อืม
ที่บอกไปเห็นบ่เห็นอีรถบ่
ครับ
มันก็เฮ้ยจะชัวฉันประวัติเลขบอกคนประวัติเลขที่บอกไปงวดนี้
ครับ
ประวัติของเลขไม่บอกมารุดบอกที่ว่ามันไม่เกี่ยวหรอกเนาะ
ครับ
บอกแค่สามงวดมันเสียคนหรอก
อืม
หางวดผิดปั๊บพระก็ตาม
อืม
เขาบอกสี่งวดผิดงวดเดียว บอกคนเนี่ย
อืม
ไม่ใช่แม่นี่จริงงวดนี่แหละ
ครับ
เพื่อที่ขายหน้าเจ้าของ <laughs> เดี๋ยวคงจะทำไปเด้อคงจะทำอีก
ครับ
มันมีหลายสูตรอยู่เฮ็ด
ครับ
คนมาถามอะไรมันก็ว่าบอกอันนี้ปล่อยก็น่ามัน
เออ
ที่คนคงจะทำอีกเด้อ
ครับ
ช่วงนี้ก็จะมั่นใจคนจะทำอีก
ครับ
อาจจะมีตัวเด็ดแซงขึ้นมาก็ได้
ครับ
แต่ว่าเงินนี่คือจะบ่ผิดหรอก
วันนี้คือสิบ่ผิด
คิดว่าแล้ว ชั่วโมงเราบ่มาหรอก
ครับ
ตายหมด
ครับ
หกตัวบ่มานำกัน
หกตัวว่าให้มานำกันสำหรับงวดนี้
บ่มาหรอกบ่เลย
บ่งวดนี้สิได้สิ
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็น ว่าเป็นหยังไลน์ VIP คอยเข้าบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนื่องจากไลน์เต็มเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะห้องเต็มเนาะค่ะบ่สามารถที่สิรับได้อีกเนาะค่ะทางลูกสะใภ้พ่อตาเพิ่นก็เลยได้ไปเปิดช่องอีกช่องหนึ่งไปเปิดไลน์อีกไลน์หนึ่งเนาะค่ะกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะเว้าผิดค่ะ ไปเปิดไลน์อีกไลน์หนึ่งเพื่อสิรองรับ FC หรือว่าพ่อแม่พี่น้องป้องปายเข้ากลุ่ม VIP เนาะค่ะกะใจเย็นแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับท่านใดที่อยากเข้ากลุ่ม VIP เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ใจเย็นๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะรอคิวแหน่จักหน่อยเนาะค่ะบางเทื่อมันอาจสิบ่ทันใจเฮาปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานคนเดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ให้เวลาเพิ่นแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ แอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเด้อค่ะ เพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นไปได้ค่ะ ถ้าบ่ข้ามโฆษณาแฮ่งดีหลายเด้อค่ะเด้อ เพราะได้แอดมินได้มีค่าน้ำมันไปทำข่าวเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ไม่ข้ามโฆษณาดีที่สุดเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ เพื่อแอดมินสิได้ค่าน้ำมันพอได้ไปทำข่าวฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ ถ้าทางช่องสิอยู่ได้ก็ย้อนพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะ บ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ บ่ข้ามโฆษณาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ ทางช่องก็สิดำเนินการอยู่ต่อไปได้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ ทุกๆท่านเนาะค่ะ เฮงๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม ให้โชคให้หมานใส่ปีใหม่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ